บัดนี้วันที่24มิถุนายนปพุทธศักราช2568เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านางสาวาาวันิพาบุตรมากขอถวายเสียงสวดสัตยาบทพระสวดพระประดิษฐ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรารยบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้ง,งมั่นมีสติระดึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัคระเพะยัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัฉันตุเทวดาสัทธรัมลือราชสุนันตุสักขโมคะทังสักเเกมจารุเปรีสิขรัตเตจทลิเกวิมาเนทิเบรเทจพานเมตรุวะนักแห่งเองแคหาวตุมเหกเขเตปุมาใจยังถุเทวดชราสารวิเมยาขะกันทัพนาคาติทันตาสันติเกยมงไมว่ารันางสาธุเมสุนันตุธรรมสวนรคารูอายมพันตาธรรมสวนรคารูอายมพันตาธรรมสวนรคารูอายมพันตา บทที่สองบทนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระครวโตัระหัตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระครวตตระหตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระครวโตัระหัตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดตรยสานคมพุทธังสรณังคขฉามิธรรมังสรณังคขฉามิสังฆังสรณังคขฉามิทุติยังปิพุทธังสรณังคขฉามิทุติยังปิธรรมังสรณังคขฉามิทุติยังปิสังฆังสรณังคขฉามิตาติยังปิพุทธังสรณังคขฉามิตาติยังปิธรรมังสรณังคขฉามิตาติยังปีสังคฉามิ บทที่4บทสวดฉัตจักริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัตจะวะเชนะสุทิเมหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัตจะวะเชนะสุทิเมหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัตจะวะเชนะสุทิเมหตุสัพพธาบทที่5บทสวดมหาสนัยสูตรเอวันเมศตังเอตังสัมยัญปะขวาสักเกสุวิหารติกเป็นระวัตถุสมิมหาวันิมหาตาพิภูตสังเตหิ พิุสเตหิสเเหวะอรันเตหิท่าสังหิจารุปทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปิตาหนติพระขวันทางทัศนียะพิคุสังคันจักรอจโคจตุนาสุทาวาสกยปานังเทวนาเอตตาทโหสิออยางโหพขาวาสเกสุวิหารติกปุรวัตุสมิมหวันีมหาตาพิุสังเคนัสิติมปจัมไมเตหิพิุสเตหิสเปหวะอรันเตหิท่าสัหิจารุปทาตุหิเทวตายปุเยนาสนิปิตาหุนติพระขวันทางทัศนียะพิคุสังคันจักยานุนัมมายาม อัตโขตตาเทวตาสยัสขาติมานามัพพะละวะปุริสุตสมะติตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวะภาหังสามิเชยะเอวะเมวัจุฑาวาเสสุเทเวสุตระหิติตาพระข่วว่าตปุระตัวปัตุระหังสุอัตโขตตาเทวตาพัคกวัตตาพิพัฒิตาวะเอกัมตังอัถังสุเอกัมตังตีกาโขเอกาเทวตาพัคกวัตโตสันติเกอิมาคาตังอภัสรมหาสมัยโยปวะนัสสมิงเทวกายะสมะคตาอัคตามหาอิมาธรรมะสมัยยันทักแตเยวะปราจิตต์สังกัรติอัตโขวะปราเทวตาพัคกวังอาภส ตัตารพิวสมาตางสุจิตตัอัตโนุกามังสุสาริวชเนตานิาหตตวายนุริยารักขันติปัิตาติอัตโคอปราธิวตาพระวตโตสันตเกอมังคาัอภาสิเจตวะขีรังเจตวะปรีัอินทขีรังโอหันจะไม่มชาเตจารติสิทาวิวมาลาจักุมตาสันตาสุสุนาคติอัตโคอปราชิวตาพระวตโตสันตเกอมังคาอภาสิเยเกสิพุทธังสรนังคาตาเสนเตขมิสันติปยภูมิมีปัวกายังุริิสนต อัตโขภาเขาวาพิขุอัมันเตสีเยผุเยนะพิขเวทัสสูโลภทาตุสุเทวตาสานิปเทิตาหุ่นติพัคขาตาถาคตังทัชนายาพิขุสังคันใจเยปิเตพิขเวอเหิสูอัติสัมมาทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพัควันตานังเอตัาปรมาเยวะเทวตาสานิปเทิตาอเหิสุนัติยะถาปีมยหังเอตาระหิเกปิเตพิขเวผู้พิสันติอนะคัตตมัทนานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพัควันตานังเอตัาปรมาเยวะเทวตาสานิปเทิตา พระเวสสันติเสยธาปิมมยห่าเอตตระหิยะเอาติทิสา,ามิพิภเวเทวะกายนานังนามานิกิตายิสามิพิภเวเทวะกายานังนามานิตังสุนารถานามนินามานิเทศิส,สามิพิภเวเทวะกายนานังนามานิตังสุนารถาศัตุกลางมานาคสิโรธาภาสิสามิธิเอวันติริโกเตภิกขะคะวะโตปัจัสมุสุงพะคะวาเอตตะทัโวจ่าสิโรกามนุกัสสามิยะถาพุมมาทัทสิตายเยสิตาคือดุขะพราหมณิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันดีนะ โดยมหาสารสังคุโนอุทตาธรมนัสาสุทาวิปัสสนนาลาเวลาปิโมมจเตยตวะวเนยขปิโลวัฏเวตตุอัมเตยิสัทธาสาวกเกสสเนระเตเทวกายาพิปันตาเตวิชานาถพิโคโวเตยจัตตคุณมกคดุงสุตวาพุทธศาสนาเตสานาเตสังปาตุระหุยานาอมุลสาแมนาทศาสนาอัปอปเเกสตามัทธคุงสาสังอสัตตุเริงสัตตังเอเกสหานาอัมลุสาแมนาทสุภุง อัยเกณนตมธคุทิสาสภพทาอหจสภาินยวะวะานาจุมาตโตอามัตยิสัทธาสวเกศเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาพิภโวเยวหักิตายิสามิี่ราหีอนุปปัสมุตสหะสัตตสาเหววตายสตสหสายักนภุมมากปิรววะอิทิมนโตชุติมนโตวันนันตยสันสิโนมัมนาพิกงพิคุณาสิตวันาสายสาเหมาวตายานนตวันน้นอิิมนโตชุติมนโต วันน้นวันยันโนมนาพิกามุงิุณางสิิถวนางอิเจเตสุรชสยขันานตทวันิโนที่มันโติติมันโตวันนวันยันสโนมุทนาพิการมุงพิุณางสิมิถิงวนางเวสานิตาปัญจสตายขันานตะวานิโนอิทิมันโติติมันโตวันนวันยันโนมุมนาพิารมุงุณางสิมิถิงวนนางคุิโรราชคยโกวิุรสานิเวสันพิยุางสัตตสัายขันานปยุปราสติคุณิโรราชทัโโ ัสสาสติคันธันตนาธิปติมหาราชยสันสิสสภุตตปิตาสภาวอินทนามามหันภายที่มันโตชุติมันโตวันนวันตยสันสีนมัทมานาพิการมูพิกุนังสมิติงว่านาทักขิณาจัติสังราชวิโรปภูวิโรหะโกตตปัสสาสติคัมภันตนาที่ปฏิมหาราชายสันสิสสภุตตปิตาสภาวอินทนามามหันภายที่มันโตชุติมันโตวันนวันตยสันสีนมัทมานาพิการมูพิกุนังสมิติงว่านาปัจจิมันจัติสังราชวิโรปภูภาษาสตินะคะนางที่ปฏิปหะราชายสันสิตส ตัสสะพาวโบอินทนาหมหันพลายอิติมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยศสันสีนุโมทมศนาพิการมงพิพุนังสาวมิถิงว่านังอุตตรราชทิสังราชากุเบโรตัดภาษาสติยขันนาอุทิปติมหาราชาสันสิโสภุตตปิตัสสะพาวโบอินทนาหมหันพลายอิติมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยศสันสีนุโมทมศนาพิการมงพิพุนังสาวมิถิงว่านังปุริมาทิสังทตรัตราททกขินีนาวิโรหะโกปาลจเนนาวิโรภะโคกวิโรตัดราที่สังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจัตตารสิสามพันธารมณ์นาทาะ กพินวัตเวเตสามายาวิโนทาอาคูมันจานิการสถามายาปุเตทุเวเตทุวิปุจจาวิปุตตสหะจันทานการมัจเจโตจะกกินุขันธุนิคันธุจักปนาโทโอปะเมนยูจเทวสุตัวจามต่อทจิตตเสโนจักันธปุนัโรราชเสนุจักโโอาคูปัญจสิโคเจวติมพุตุสุริยะวจาสาเอเตจันเยเสราชโนคันธำภาสหะรา้เถิมมธัมมนาพิกามุนพิปุนางสันทิงวะนังอัาคูณภาษานาคา เวสาล่าสวัสดิ์ตาชกาคัพุราศัตระอาคุปยาคาสหายาติพิยาโมนาแทตรรถาจักอาคุนอาคายสันฉิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิถิงว่นางเยนะคะราเชษาสหารันติติ่ปาติชาปักขีวิสุทธาจักคุเวหายาสติปัณณมัจจุปตาเจตารสุปนาอิติเตสนะมะพะยันตทานะค่ะราชานามาสิสุปนาโตเขมมะมกะเสพุทโธสนะหะหิวาจาริหุภะหมายันทานะค่ะสุปนาสระมะกันสุพุทธังชิตตาวัชระหะเทนะสุมมตตอสุราสิตาปัตตโรปัสวัตเศติอิทธิมันโตย ป่าหาราโทนมุจจีสหาสัตตันจาริปุตตานาสเพเวโรจนาวกาสันนายตบะพระเดชนาราหุปัตตุมปาราขมุงสมัยโยธานิพันธังเตภิพุนางเสม็จิงวะนางอโูจัตเทวปทวีจัตเตโชวายุตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสมมุจยัสสะสาสหเมตตากรุณากายยาอภูเทวายสันสินโนตัสเตสตระกายาสเพนะตะวันนิโนเอติมันโตสุติมันโตวะโนมันโตยสันสินโนมุธมานาพิกรมุงพิตรปุนางสมิติงวนา

อาทะคุสาภูเทวชัลลมักติคาริวะอริยกาจารยชาจะอมากุพเรีภาสิโนวรุณาสหาธรรมชาจุตาจาริเนชกาสุรลยวิพุจระอาคูอาคูบาสุปเนสิโนทัสเสตสัตถะกายสเพนะนตตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสันีสีโนโมธมานาพิกปมุงพิพุนังสมิธึงวะนังสมานามาสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทะคุระโยเทวายเยจารูหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาสัตถะ ยะสันสีโนท่าเสตเตสัตธากายสุพีนะนตตวันนี้หน่่ยที่มันตัวชุดถิมันตัววันนัวันโตยะสันสีโนโมธัศมนาพิการมุงพิบุณังสรมิตริว่านางสุกากรรมหาอรุณาคูเบคนาสาสหะโอทาตระกิจหาปะมโมคขาอคูเทวาวิจักขณาสัตตมัตตาหาราคาชามิสกาจายยะสันสีโนขณะยังอาคาปะชุนหนุยะยติสาพิวสัตติท่าเสตเตสัตธากายสุพีนะนตตวันนี้หนุ่ยที่มันตัวชุติมันตัววันนวันโตยะสันสีโนโมธัศมนาพิการมุงพิบุณังสมิวนเสรตะ เทมิยารทธิตายามากานถากายชายสันสินโนสัพพิตกาละมะเสถาชตินามาจจะอาสาวานิมารตินุอาภูอัฏฐาปุปรณิมิตาทัสเศรทัสทศธากายาสเพรนนตตะวันนีโนอิติมนโตชุติมันตววันละวันตยัสันสินโนโมทัมนาพิกรรมพิ่คุณนาสดมิตริงว่านางเสดเถเทวะนิกายาสเพรนนตตะวันนีโนนามันวะยหญนะอาคันชุนอาคันชุนเยจันเยชาติสาสหะปะวุทธาชาติมะกีหลังโอคัตินะมะนาสาวันทักเคมมคัตตารานาคังจันทวัสิตาสิจังพลนุภาามาปรรมตจัตตตุอิิมโวจะ สนากมารวติโสสารสุภคัสสปิฏิวงนัสหัสภามโรกานามาาภามิติพิคติอุปปันโนชิติมันโตุพิสมากายโยเยสันสิโสทัสเศรษฐะอิสระอาคุปเจขสัะติโนเตสันจัมไม่ใชโตอาคาหานิโตัวปริวาริโตเตจัสเพยพิกันเตสินเทเทวิสปพามะเกมาราศีนาพิกามิปัสสาวะกนหาสามันทิยังเอถากนหาถาพันธัตตาราเคนะปัจจุบันทุโวสัปันตาปริวารเรธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตัธรรมาหาเสนานณหาเสนาอภัยสัยยิปานีนาตธระมาหจารสารังกาตะวานะ เธอระวังยะถาภูสกุลเมโคต่นะยะโตสวิชุกุลแตถาสวดปตุทาวัตติสังขุโตอาศยยังวเสตันจัดสปางปิญญาเพราะว่าคิตวานะจักปุมาตตัวอมันเตยิสถาสวัคเกสชนีระเตมารเสนารพิคันตาเตวิชานาตาพิภบุเตจะตะปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตราเขหิปการมุงเนสเนสังโลกมปิอิชุยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสันสีโนโมทันติสบูเตหิสวรกาเตเชนีสิตาติบทที่เก้าโอ้ยบทที่หก ธรรมจักรกับวัตนสูเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระขวาาราสยามวิหารติกิอิติปัจัิทยเยตตระหควพะขาวาปัจจวัคเขอามันเตีเพวเมพิขเวอันตาปะัชเตนะเตเสวิตศรายโยจยังการมสุกามสุขานิการิโยโหิโนคามปุตชนิโกอนาริยอนาตสังหิโตเอส โยจายังอาจจะินแลมัฐานุคโยโผทุกขอนาริโยอนัตถสังหิโตเอเตเตพิโคเวอุโผอันเตอันุอันุปคัมมาไม่ช่มารปฏิปทาตถาคตเณรพิสังพุทธาจักขุกรณียะนักรณีปัสนายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตตีกัตตมาจักสาพิโคเวมัใช่มาปฏิปทาตถาคตเณรพิสัมพุทธาจักขุกรณียะนักรณีปัสนายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตตีอายะเมวะอายโวะหังคิโกมัคโผเสยทิถัง สัมมาทิฏิสัมมาสังกัปปสัมมาวิจาสัมมากัมมันตสัมมาอาชีวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโสอายังโสสาธิตคเวมชิมาปฏิปทาตถาคตนะพิสัมพุทธาจักขุกรณียะนาคารณียุปัสสะไยะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิกทางโคปานะพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขัชาราปิทุกขังปรานันปิทุกขังโสกัปริเทวะทุกขังสมมาทุกปายาสาธิทุกขังอภิทุกขาอภิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิดเจ้นาลับปติตัมตัมปิทุกขังสัาม mm ิเตนะปัจจุปัฏานขันธาทุกขาอีทังโคปานาพิคเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตันนะหายะโนรุพ่วิกานันทิราคาสหคตาอัตตระตตาพิณนทินีเสยติฐางกามัจัญหาภวตัณหาวิภาวัตัณหาอีทังโคปานาพิคเวทุกขานิโรธธรรมินีด้วยโรโทอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันนหายะอาศัสาวิราคานิโรโทจากโคปฏิทิศโคแบมุติอนารโยนาสถะ อีกทางขบปนะพิคเวทุกขังอริยสัจจทุกขานิโรธธรรมม่มีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีว่าธิโยสังคิโกมะโคสยจถิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีกทางขบอีกทังทุกขังอริยสัจจ์ติเมีพิคเวปุเพนุนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทปาทิยาหนังทปาทิปัญญาทปาทิวิชาทปาทิอาโลโปตุปาทิตังขบปฏิทางทุกขังอริยสัจจ์ปานิยย ปิญญาญาณติมีพิคเวปุเพอนุสุเตสุธรรมีสุจักขงุตปาทิญาณุตปาทิปัญญาุฏปาทิวิชาุฏปาทิอารุโขุฏปาทิตังโคปิณิทังทุกขังอริยสัจจำปริญญาตาติมีพิคเวปุเพอนุสุเตสุธรรมีสุจักขงุตปาทิญาณุตปาทิปัญญาุฏปาทิวิชาุฏปาทิอารุโขุฏปาทิอิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจำติมีพิคเวปุเพอนุสุเตสุธรรมีสุจักขงุตปาทิญาณุตปาทิปัญญาุฏปาทิวิชาุฏปาทิอารุโขุฏปาทิ ตั้งขบนทกทางทุกขสมุทยโยริยสัจจังปะหาธรรมพันิเมพิขเวปปเพยานุสุเตสุธรมเมสุจักุงตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังขบนททางทุกขาสมุทยโยริยะสัจจังหาภิญันติเมพิคเวปปเพยนุสุเตสุธรรมเมสจักุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขานิโรโรเยสัจจังาติเมพิคเวปปเพยานุสุเตสุธรรมเมสุจักขา นิโรธอริยสัจจังสัจจิตัตติภเนียร์พิคเวปุพเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุตปาทิยาหนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตุปาทิอาโลโกตปาทิตามโผป่ิปทางทุกข์ันนิโรธานิโรโอปริอริยสัจจังภาสัจจิตัตติภเนียร์พิคเวปุพเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุตปาทิยาหนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตุปาทิอาโลโกตปาทิ อทงทุกขนิโรธธรรมมีปฏิปทารยสัจจัตเมพิขเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุตปาทิาน่ตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอโลโกตปาทิตัโผปิทางทุกขานิโรธธรรมมีปฏิปทารยสัจจันติเมพิขเวปุเพนุสุเตสุธรเสุจักขุตปาทิานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอโลโกตปาทิตัโปัิทางทุกขานิโรธธามีปฏิปทเรัจันิเพเวปุเพสุรมีจักขุทิาาทิปัญญา ตปาทิวิชาตปาทิอารโลโกตปาทิยาบจีวันเกตเมพิขเวอิเมสุตตุสุริยะสัจเจสุเอวันติปริวัตันทวารตสากรัญญยถาภูตัญญานตชนังยัสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังพิขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพะมเกสสมะนะพรมณิยาปชายาสเทวมนุสายญอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิญญ์ตัวจากโคนเมพิขเวอิเมสุจตุสุระยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวะทัศการังยถาภูตังยานัทสนานัสุวิสุทธังอโหรเสอาธาหามพิขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพะมเกสสมะนะพรมณิยาปชายาสเทวมนุสายญอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิญญ์ตัวจาก ยายานจานปนัปเมทัสนอุทปปที่อกุปานเมวมติอเยมาทิมาชาตินติทานิอุลพโวติอิธพวจาพระขวาอาตมนาจับปัญจาวัคคิยาพิโภอัพระขวโตภาสิตาอพินานทุงอิมาสินจปนเวยกรรัศมีพันยามในอยสมตุกลสัยสาบริชางอีตมอีตมรังธรรมจักคงอุทปทียังกินจิอ้สมุทยยธรรมสัมพันทังนิโรธธรรมนันติปวติเตจพระขาวตาธรรม ธรรมะจักเกพุมาเทวสัทมนุสาเวสุนเอตัมพระข่าวตาภารันสียังอิสิปตนีมิขเทียะุนตรรังธรรมะจักกังมปวติตังอัปปวติยังสมานีนวะพรหมณีนวะเทวเนวะมารีนวะพรหมุนาวากนณจิวาโลกาสินิติพรุมานังเทวานังสัตทังสุตตวจตุมหาราชิกาเทวสัทมนุสาเวสุนจาตุมหาราชิกานางเทวานังสัตทังสุตตวตาวตินสาเทวสัทมนุสาเวสุนตาวตินสานางเทวานังสัตทังสุตตวยามาเทวสัทมนุสาเวสุนยามานางเทวานังสัตทังสุตตว ปุสิตาเทวสัทมุสาเวสุงดุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานินมาราตีเทวสัทมุสาเวีสูงนินมาราตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปรนิมิตวสวัตติเทวสัทมุสาเวสุสปรนิมิตวสวัตตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวามัมกายิกาเทวสัทมุสาเวสุงเอตัมพุขวตาภาราเสียังยิสิปตนิมิขะทาเยอรุตรรังธรรมจักการปวัติตาปวัติยังสมานีนวาวาพรหมณีนวาเทเวนวามารีนวาวาพรหมุนาวากีนะจิวาโลกาเซมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุขเตนะยะวะพระมรรกาสัทโธอัพุทธคันจิอายัญจะทัสสะสหันศีโลกะธาตุสังค์ปีสันปะธรรกัมปีสันปะเวทิอปปโมโนจะโอราโรโอภาโสโลกกปัตปาตุระโหสิอติกรเมวะเทวานังเทวานุภาวะถักโหภะคะวะอุทานาอุทานิสิอัญญาสิวัตถโปกลทนโยอัญญาสิวัตถโปกลทนโยติติหะอายะสมะตุกลทนกัสสัญญากุลทนโยเทวนามะอโหสิติ บทที i, ikan, oga, ita, ่เจ็พุทธานุสติบทที่แธรรมานุสติบทที่เสังขานุสติบทที่สิจินนามณีปียมันตาบทที่11สักกัตวาสวดพร้อมการสามจบจบที่หนึ่งอิติปิโสพุะโธอาระอรห์สมาสมุทโววิชาธราสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโตโรปุริสัธรรมสาราธิสัททาเทวมนุสย์นังพุทโธพุทวาติสวาคาโตพุทวธตาธโมสันนิสันติติโกอาคาริโกโอตไสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตะโพวิญญูหิติ จุดปฏิปันโนผักขาววโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนผักขาววโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนผักขาววโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนผักขาววโตสาวกสังโฆยาทิทฐังจตตาริปุริสัยุคานิอัตถุปุรสสะปุคระเอสาผักขาววโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไยโยอัญชลีกะระีิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสัมติจินดามณีปิยังมันตังยะสังคาสังโคนาอุปสันติสเนหามาตาปิตาวะอรหังปปโพตันจามหาราชาตาวะมุปโสันตุโนติปังเกเว สุโพเสธทีกินจีเทวเยสัพโกปัจฉังทัศมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภะวันตุเมสุทีลาภังใช่นานาเยมณีจินดาปิยังจัตถนังสเพชนาปิยังมัมมะสกัตตวะพุทธรัตนังโอสถทางอุตมาวะรังหิตังเทวะมนุสานังพุทธเตชะนาสนิทีนานาสันตุปัฏวาวัสเพชทุขาบุปผสเมนตุเตสกัตตวะธรรมรัตนังโอสถทางอุตมาวะรังปาริราหุปัสสะมนางธรรมเตชะนาสน์ทีนานาสันตุปัฏวาวัสเพชพญาบุปผสเมนตุเต สกตตวาสังฆรัตนังอุสัถังอุตมังวรังอาหุไนยังปาวหุไนยังสังฆเตเชนะสสนินานัสันตุปทวาสเพลโรคาบุปเสเมนตุเตจบที่สองอิติปิโสภัควารังสมาสัมพุทโธวิชาสาระสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูนุโตโรปุริสาธรรมสาราทิสัฏฐาเทวมนุสานังพุท陀พัควาติสาวาขาโตภัคบัตตาธรรมโมสันิสิกโกอาการิโกเอหิปัสสิกโกโอปนักิโกปัจจตังเวทิตะโพวิญญูหิเด สุปฏิปันโนพุทธวัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพุทธวัโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพุทธวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพุทธวัโตสาวกสังโฆยาติทางสัตตาริปุริสายุคานิอาถะปุริสสะปุคราเอสาพุทธวัโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนีโยอนุตตรังปุญญาเสตังโลกาสะอันติ จินนามณีปียังมันตังยะสังทาสังโูนังอุปัสสันติสเนหามาตาปิตบวะอรหันตพโภตันจมาอาราชาตาวะมุโพสันตุโนติปังปะเรเทวุสุโพเสธิกิณจิเทวุเยสัพโกปัชังทัสสนิกิิเนวัตันตาปิยังกันตังสาลีปุโตภวันตุเมสิธิราพาเชนะนาเนยมณีจินดาปิยังจจทนาสัพพีเชนะพาหูเชนะปิยังมะมะสักตาวะพุทธรัตนโอสถังอุตมะวรังเหตังเทวามนุสสานาพุทธเตชะนัสสนาตุปัตตวะสัพเพทุขาปุปัสเมณตุเต สกัตวะธรรมรัตนนาโอสถทงอุตมาวรังปริราหุสมาสมานังสรรมเตเชนนสุนินานสันตุปทวาสัพเพพยาบุปัสเมตุเตสกัตวะสังฆรัตนนาโอสถทงอุตมาวรังอาหุนายังปารหุไนยังสังฆเตเชนนสุทิเมสุทินานสันตุปทวาสัพเพพยาโุคาบุปัสเมตุเตจบที่สามอิติปิโสพะขาวรังสมาสะพุทโธวิชาเทวนสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโตโรปุริสาธรรมสาราที่สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธพะขาวตี สวาขาีค่ะโทผักขวตาธโมสันนิจโกอการิโกเอบาสิโกโอปะเยิโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหีวิติสุปฏิปันโนผักขาวโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนผักขาวโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนผักขาวโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนผักขาวโตสาวะกะสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิยัสะเอญาติทางจตาริ ปุริสายุคานิอัตถาปุริสัุคราเอสาวขัตสาวกสังโฆอาหุนโยบาหุไนโยทักขิไนโยนัญชริกริริโยอนุตรังพุญจะเสตังโรกาสันปีจินนามณีปิยังมันตังจะสังาสังโคนาอุปสสัติเนหัมาตาปิตวะโอรหังปโพตัจามหาราชตาว้มันปูสันตุโนทีปังกเรเทโวสุโเสธีกินจิเทโวเยสัคโกปัจทัสสนิคินเนวาตตาปิยังกันทางสาริขโตพระวันตุเมสทธีลาภังชนะแลเยมณีกินดา ปิยังจ่านะสัพเพชนะพังหูชนะปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนัอุสตถังอุตมาวะรังเหตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนัสสนทินานัสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาบุปผาเสมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนัอุสตถังอุตมาวะรังหิตังปาริราบุปผสัมณังธรรมเตชนัสสนทินานัสันตุปัตตวาสัพเพพยาบุปผาเสมนตุเตสกัตตวาสังขรัตนัอุสตถังอุตมาวะรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตชนัสสนทิมาสนทิน สนทีนานาสันตุปัทวาสเพโรคาบุปปาเสมตุเตยบทที่สิบสองชินลปัญชองชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานาจตุสจารสภังรัสสังกกตวิสุนาราสภาตระหนักการาททโยพุทธาถาวิสตินาจกกาสเพยปฏิตาไมหามัทเขเตมุสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรโมุทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากรโรหาทะเยเนต หาทถเยเมรุเถอสารีปุตโตจะท่าขเนปนทังโยปติจพะขสิณีโมคะลานุจว่มเกท่กิเนสวเนไมหังอาสุงอนันธาราหุโรกัสโปจะมหานาโมภาสุงว่ามัสุตะเกเกเจโตปิจพะขสิณีสุริโยว่ปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมะดิพงคบโภกุมารกัสโปเทโรมเห็สีจิตตวะทโกโสรไมหังวัฒเนนิจังปฏิทัสสิคุณากรโปุนโนอังคุนิมาโรจารุบาลินลัศวิลีเทราปัจเจีเมชาตานาราเตศสละามามะเสศาสิทธิมหาเฉราวิชิตาชนะสาวกาเอเตสิทธ

มิหารันตังมหินะเลสะทาปาริถมังสะเภติมหาปุริสาสะพาอิจเจวะตม์ตัวสุปตัวสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปทัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตังตราะยุสัตตมานุภาวะปาริโตัาราหมิชินาปัญจะเรติโอที่สิบสามพหุมหาการพหุสงสารสมาปรินิมิตสาวิธันตังขมิเมุยขลังอุทิตโขรตัสเสธมารังฐานนาทิ่ธรรมวิเินานชิตตะวัมุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชะยะมังคะลานิ มาราธิเรตมะพิชิตตถาสภาวะม์ติโพรังปานารวมกามหาธาตย่ขังขันติสุธังเถวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตยะสาภะวัตถุเตเชื่มังคะลานีนาราคิริข้าเจวารังอติมัตตพูตังทาวคีจ่าสมณีวะสุธาวุตันตังเมตตังพู้เสกกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตยะสาภะวัตถุเตเชื่มังคะลานีโอกิตาข้ขาเมติหาธาตสุธาวุตันตังเมทาวันติโยชนะปัตถงคุริมาระวันตังอิทิพิสังขตัมโนชิตตวามุนินโทตันเตยะสาพระวัตถุเตี กตวานะคัทธมุตรังอิวาคะพนิยาจิตใจยะทุตตวัจตนาชนกายมมะเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตเชสาภวัตุเตเชยมังคลานีสาสจังวิหายมติเสวะตเกตุงวาธาปิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตเชสาภวัตุเตเชยมังคลานีนันโทผนันทภุชักขังวิปุตตังมหิติินปุเตนะเถระพุทธเทนาทัตมาปยันโตอิทูปเทศสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตเชสาภวัตุเตเชยมังคลานี สุขาหาที่ถึงผู้เจเคนะสุทธถาหาสังพรมังคุติทิพิมพานังยานาคเทนะวิธินาชิตตะมุนินโทตันเตยสาภรวัตุเตชยมังคะลานีเอตตาปิพุทธยมังคะระอัตถาคาถาโยวัจโนทิณทิเดสารเตมาทันติหิตตวานะเนีกาวิพิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิฆมายานารวสปัญโยมหากาลุจิโกนาโทหิตายาสัพปารินังปุเรินตะวะปาริมิสัพพัป็นตุสปโธิมุขมังเอเตวะนะสุริฐวเทนาหุติเตชยมังคะยันโโตพธิยมุขโคติยานมูเรสน เอวังตะวังวิชโยโหิเทีสุิยมังคะไรอปราชิตาบาลังเกสิเสทวิโกคะเลอภิเศษเจสภาพพุทธนาอภตตกมริสุนัขตังสมองสุมังครังสุปพาจังสุขิังสุขโนสมุตัวจัสุจธรรมพะจจาริสุทักีนากยมมวจากมังพทักขินัพปทักขินังมโนกมาริจิเตปะทักขินาทักขินานิคตะวานนารันตเตปทักขินพรวัตตุสัพพมังครางราคันตุสัพพเทวตาสัพพะาธรรมานสัพพะาพุทธานภาเวนัสธาสุธีพระวันตตตตุเาวัส สัพพธรรมานุภาเวนะสตาสุาตติพระวันทุเตพระวัตุสัพพมังคดังรักันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสตาสุตติพระวันทุเตบทที่สิบสี่บทสวดปฏิทานนะคะถายาเทวตาสถิวิหารวาสินีทุเปขเรปุทิขเรตหิงตหิงตาธรรมทานินภะวันเตปุชิตาสุถิงกรโยเตท้วิหารมันทะเรเทราชัมชาณวกกาตพิภะโว สารามิกาธนปติวปัสกาคามาจเตสาเนฆมาเสารสัมปานุปทาสุกิตาพุทธุเตชะลาผุ้ชายเยปิจเจอนธัสมภาวสังเสริชธาธาถวบปาติตานิยานิกันธรรมาวรังปฏิเตชะเพปิพุบกสัตวอรรตุสังขายังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตาลาจุบุคราสังโฆหุตุสมะโผวัตถายาจหิตายาติอัมเหระคัตตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุตินสัปปาปเนียมาธรรมีหรือยะปเวทิเตปสันาหุตุสเพปิ ปาริโนพุทธศาสนาสัมมาทารังประเวันโตกาเรเทบุปวัตตุวุทิภาวายะสตานังสมิทธางเนตูเมธนิมเมตาปิตาจักรัชชานิจจารักันติอุตตากางเอวังธรรมเมนะราชาโนตัดประชางราชันตุสัพพทาบทที่สิบห้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขัตปตาจะได้ทุกขาพยาปิตาจะได้พยาโสกปิตาจะได้โสกาหันตุสัพเพปิปาริโนเอต้าวตาจะอันเหหิสัมปตางบุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมพสิทธิยาทานาทัตันตุ ส ang, akan, ัทยาสีรังรักขันตุสัพพตาภวนาภิรตังหอนตุขฆาชันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกาณจิยังพระังอรหันตนาจเตเชนักรักขังปันธมิสัพพโสบทที่สิบหกสุมังคะลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสติหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติหนตุนิรันตัง ด้วยอนุภาพแห่งศัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสุดพระปริรภาคาถาเหล่านี้ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาววันิพาปุฎมาศและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทวทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่ง้สร้างขึ้นรวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันขอให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาปรทธิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุบุลกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขออ้อมถวัตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพลบุญนี้จงส่งเสริมผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสดมรเจริญจ,จิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจะไดรุ่งโรจน์ในท่าที่การาชนะต่อศึกษาและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมพัฒนาศานส,สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการนิพพิจารกรรมฐานเกิดปัญญ,ญ,ญ,ญาญาละเจริญด,ด้วยจตุรพิจิตรใจทั้งสี่หรืออายุวันนัสุขพะพาราเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเยสีติทุกท่านสาธุสาธุสาธุ